หมดแล้วแหละยกเว้นหมัดอะบางคนไม่เก่งหมัดก็มีอะพี่อาวุธเก่งแต่หมัดไม่เก่ง เออพี่ฮัลโหลพี่ ชื่อเล่น
เฮ้ยมึง act จังไว้สัตว์ใครเป็น back มึงไว้สัตว์ทำเป็น act จังไว้สัตว์หน้าหมดแม็กจังไว้สัตว์ทำไม act จังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไว้สัตว์ทักในแชทจังไว้สัตว์ว่าทำไมพี่แรปจังไว้สัตว์
บอกกันซื่อๆกูไม่อ้อมกูไม่เลี้ยวไม่ใช่พวกเราเวลาเมาแล้วไม่เฟี้ยวเพื่อนเพื่อนกูเต้นกันอย่างปราดกันอย่างเปรียวบางคนลำไส้จะขาดเพราะว่าแดกกันอย่างเพียวตอนนี้กูลอยกูไม่ดมกูไม่เคี้ยวอะไรไม่รู้อยู่ในมือแม่งอย่างเขียวเด็กๆเขาบอกว่าพวกพี่แม่งอย่างเรียวช่วยเอาตัวหนูไปด้วยอย่าเอาใจไปอย่างเดียวไม่รู้เวลาและไม่ค่อยรู้เวลาไม่รู้กี่โมงโยกไม่ดูนาฬิกาไม่ได้ตื่นเช้าไปไหว้พระปฏิมาไม่ได้แปลว่าไม่รู้เรื่องธรรมจริยาเปิดเพลงให้ดังทั้งราตรีและทิวาลำโพงมันสั่นทั้งยามตื่นและนิทราปล่อยให้แม่ง act อย่าไปถามถึงที่มาอย่าสนโลกเหมือนพี่นายบอกกับบุตรและธิดา
เฮ้ยมึง act จังไว้สัตว์ใครเป็น back มึงไว้สัตว์ทำเป็น act จังไว้สัตว์หน้าหมดแม็กจังไว้สัตว์ทำไม act จังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไว้สัตว์ทักในแชทจังไว้สัตว์ว่าทำไมพี่แรปจังไว้สัตว์
มองคนไม่ง่ายมันไม่ชัดเหมือนกันเลสิกคบคนที่ใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเดบิตเฮียพอประมาณอย่าให้มันกัน limit แล้วช่างหัวโชคชะตาแล้วแต่ฟ้าแม่งจะลิขิต act กันน้อยๆอย่าไป act กันให้มาก act กันค่อยๆไม่ต้อง act กันให้ทราบเรื่องไหนง่ายๆอย่าไปทำมันให้ยากดันฮิปฮอปกันมาหล่อเสือกไปทำกันให้ลาบเมาจากเมื่อคืนมือยังชาตายังก่ำไม่ค่อยแน่ใจเลือดในปอดมันยังกลั่นขามันยังไหวแต่ในใจมันยังสั่นเพราะชีวิตคือพนันเข้ามาสูงเข้ามาต่ำเงินก็เหมือนเลือดเชิญมาดื่มเข้ามาดำพวกกูไม่แตกมึงไม่ต้องเข้ามาปั่นมีแต่เราอยากให้มึงเลือกเข้ามาอย่างถ้าไม่นับเป็นพี่น้องไม่ต้องเสือกเข้ามาสั่ง
พาหงุดหงิดแต่เช้าไอ้สัตว์มึงมีสิทธิ์แค่เจ้าไอ้สัตว์ไม่สนิทอย่าเราไอ้สัตว์มึงก็ทรายติดในรองเท้าไอ้สัตว์พวกมึงว่าแต่เขาไอ้สัตว์ What you talking about ไอ้สัตว์พวกมึงมิกกี้เมาส์ไอ้สัตว์พวกกูเรียวนอดไปยันเช้าไอ้สัตว์เฮ้ยมึง act จังไว้สัตว์ใครเป็น back มึงไว้สัตว์ทำเป็น act จังไว้สัตว์หน้าหมดแม็กจังไว้สัตว์ทำไม act จังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไว้สัตว์ทักในแชทจังไว้สัตว์ว่าทำไมพี่แรปจังไว้สัตว์
ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม เอ็ม ซี ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียวลูกเลือนทำนองเอื้อในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดี ไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่ยักกับมีใครก็ชวนไปต่อยแล้วก็ตีอ่ะอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน ใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหน หรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัย ผมที่มันขั้นหัวไว้กันกาที่ไหล ไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกลัวส้นตีนและเกรียนมันเป็นกูเกวียนกงกรรมบางคน สิบแปด ปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้น พอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชาร์ตแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah, that's true, I never had a big hit. I always wonder why you try to keep up with this shit. Them dick red by your mama lipstick.